นิ่งยังไงให้มีคุณค่าไม่ถูกมองว่าเรากำลังประชดเขาอยู่ แต่ทำให้เขากลับมาแคร์กลับมาสนใจเรามากกว่าเดิมค่ะ สิ่งที่หลายคนอยากรู้นะคะ ต้องนิ่งยังไงคะโค้ชให้เขารู้สึกดีกับเราอะไม่ได้รู้สึกว่ากำลังถูกลงโทษอยู่ ข้อที่ 1 เงียบแต่ไม่ได้ปิดประตูหัวใจค่ะ เราไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่เรากำลังรู้สึกไม่ดีค่ะ และเราก็ไม่ควรหายไปแบบตัดขาดเช่นกันค่ะ เราสามารถที่จะพูดกับเขาน้อยลง แต่ยังคงความนุ่มนวลอยู่ เช่น ฉันขอเวลาดูแลตัวเองเพื่อจัดการความรู้สึกก่อนนะ สิ่งนี้มันคือความเงียบที่อบอุ่น ที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเรากำลังดูแลตัวเอง ไม่ได้ประชดประชันเขาเลยนะ ข้อที่ 2 นิ่งแต่ยังคงความอ่อนโยนค่ะ คุณสามารถที่จะลดการทักหาเขาได้ คุณสามารถที่จะเว้นระยะห่างได้ค่ะ แต่ยังคงคุยกับเขาหรือตอบข้อความด้วยน้ำเสียงของความอบอุ่นและความจริงใจค่ะ การนิ่งแบบนี้นะคะ จะทำให้เขารู้สึกว่า คุณเนี่ยกำลังพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้อยู่ ไม่ใช่การผลักเขาออกไปนั่นเองค่ะ ข้อ 3 เงียบเพื่อให้เขาคิดถึงไม่ใช่เพื่อให้เขากลัวค่ะ การนิ่งที่ทรงพลังที่สุดอะนั่นคือการที่เราเนี่ยกลับไปอยู่กับตัวเรานะคะ การไปทำในสิ่งที่เรารักนั่นเองค่ะ แต่เมื่อเขาเห็นว่าคุณไม่ได้วิ่งไล่ตามเขาหรือกำลังทำให้เขารู้สึกว่าเขาหนักใจนะคะ แต่คุณกำลังพัฒนาตัวเองค่ะ เขาจะรู้สึกถูกดึงดูดได้มากกว่าเดิมค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาจะอยากกลับมาสนใจคุณอีกครั้งนั่นเองค่ะ การนิ่งเนี่ยไม่ใช่การลงโทษหรือการประชดนะคะ แต่มันคือการที่เราเนี่ยกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างทรงคุณค่านั่นเองค่ะ แชร์คลิปนี้ไปให้ใครสักคนนะคะ ที่เขาสมควรได้รู้เรื่องนี้ค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ